ก็เปลี่ยน
แล้วออกกำลังกายบ้างไหม
ก็ออกบ้างนะคะพี่ เพราะเราก็อยู่ในวัยที่เป็นวัยรุ่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
นี่ผมกำลังสัมภาษณ์สาวจังหวัดบึงกาฬอยู่นะครับ <laughs> ชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อน้องพัดค่ะ
ชื่อน้องพัดแล้วแล้วชื่ออะไร
อันนี้ชื่อชื่อตุ่นนะคะ
นี่เขาสองคนเนี่ยเขามาเปิดร้านอาหารสุขภาพนะครับ เปิดร้านอาหารสุขภาพอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬผมผ่านมาพอดีก็เลยมาพูดคุยสัมภาษณ์กันนะครับ ร้านเนี่ยเป็นร้านเล็กๆนะฮะ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมแถวๆไม่ใช่ดิครัวผู้ว่า ร้านอาหารครัวผู้ว่า ชื่อว่าบ้านรักสุขภาพ มีอะไรขายบ้างครับเนี่ย อาหารหลักๆที่แบบขึ้นชื่อของที่เนี่ยที่เขานิยมทานกันนะครับ นิยมดื่มกัน
ของที่ร้านเลยใช่ไหมคะที่ร้านจะเป็นโปรตีน
ครับ
shake ให้อะค่ะแต่ว่าเราจะมีสามรสมีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็วานิลาเราก็จะ mix ใส่พวกธัญพืชแล้วก็ผลไม้รวมให้อะค่ะอันนี้จะเป็นสารอาหารครบห้าหมู่เกลือน้อยโปรตีนสูง
ครับ ไม่อ้วน
ไม่อ้วนค่ะเพื่อสุขภาพค่ะ
ไม่อ้วน confirm
ดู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 หุ่นเขาก็ได้ครับ
confirm อันนี้คือชาที่ลูกค้าทานทุกวันนะคะ จะเป็นชาล้างสารพิษ ซึ่งดีต่อสุขภาพมากๆเลย โดยเฉพาะลูกค้าที่ทานไปหลายคนบอกว่าอาการปวดขาหรือว่าภูมิแพ้หรือว่าการขับถ่ายเนี่ยดีขึ้น ซึ่ง happy มาก
อืม
อันนี้คือจำนวนหนึ่งนะคะ จาก หกสิบ กว่ากระติกตอนเนี้ย ตอนนี้ที่ยังไม่มารับใช่ค่ะ
เหรอ คือเขารับไปไปดื่มมาทุกวันเลย
รับเองค่ะ ใช่รับมาเองทุกวัน
แล้วเราขายกระติกเท่าไหร่ครับ
ขายกระติกเล็ก ร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งลิตรกระติกใหญ่
หนึ่งลิตร
สอง ลิตร สองเก้าเก้า ซื้อกระติกครั้งเดียวโปรโมชั่นของร้านถึงสิ้นเดือนสิงหานี้นะคะ เติมชาฟรีได้สามเดือน
เอ่อหมายถึงว่าชาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาซื้อกระติกอย่างเดียวแล้วเอ่อไม่ถึงเดือนละเท่าไหร่อะประมาณตกเดือนละเท่าไหร่
อ่า พูดถึงค่ากระติกหรือค่าชา
ค่าชา
ยังไม่ได้คิดค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้อะไรเลย ถามว่าเดือนหนึ่งนะ ให้ให้ที่เราคำนวณนะคะ น้ำเนี่ยถ้าเป็นกระติกสองลิตร เราให้น้ำเนี่ยกี่ลิตรนะคะ
อืม
ตัวชาที่เราซื้อเป็นกระปุกกระปุกหนึ่งนะคะ ประมาณแปดร้อยบาท
อือฮึ
เดือนหนึ่งจะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า กระปุก
อืม
ก็เฉลี่ยดูเพราะยังไม่ได้หารนะคะ
โอ้โห
<laughs> ก็คือแทบไม่ได้เลย ค่ากระติกสองเก้าเก้า ถามว่าเพื่ออะไรต้องการให้คนที่แถวนี้นะคะบ้านเราเอง
ให้คนจังหวัดบึงกาฬ
ใช่ ได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ส่งเสริมให้คนทานน้ำมากขึ้น
ส่งเสริมกินน้ำเยอะ
อืม
เพื่อตัวเองอะค่ะ เพราะเท่าที่เช็คข้อมูลของลูกค้าคือว่ากินน้ำวันหนึ่งน้อยมาก บางคนแค่สองแก้วอะค่ะ
ใช่ อันนี้รูปอะไรเนี่ย โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยอ๋อเป็นสมัยก่อนที่เป็นวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมเป็นสี
ใช่
ๆค่ะ
นี่วัยรุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ยังรุ่นอยู่
นี่รูปเอารูปรูปรูปคุณเองเลยใช่ไหม
อันนี้คุณแม่ค่ะ คุณแม่ได้ผลลัพธ์จากการเพิ่มน้ำหนักทุกวันนี้สุขภาพดีขึ้นแข็งแรง
อือฮะ
แล้วก็จะเป็นเพื่อนๆที่เปิดบ้านรักสุขภาพเหมือนกัน เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีของผลผลลัพธ์ของลูกค้าที่ทานเพราะจะครบหนึ่งเดือนนะคะ
บ้านรักสุขภาพจังหวัดบึงกาฬเกียอาหง
อาฮงศิลาวาสค่ะเป็นชื่อวัดนะคะเป็น
อาฮง
อาหง
ชื่อวัดเลย
สถานที่อาฮง
คืออะไรอะคืออะไร
วัดอาฮงวัดหิน
เป็น เป็นสะดือของแม่น้ำโขงอะค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีอ่าพวกโขดหินอะไรต่างๆสวยงามมากๆแล้วก็จะมีเรื่องราวที่ทุกคนเคยได้ยินค่ะคือลี้ลับของเกี่ยวกับตำนานพญานาคจะมีถ้ำฝั่งตรงข้ามค่ะแล้วก็จะเป็นในลักษณะของเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนมาจะแวะไปที่นั่นสวยงามมากๆอยากให้ไป
อาหงนี่เราข้ามไม่ได้ไหมเป็นด่านไหมด่านสากลไหม
<laughs> อ๋อไม่ค่ะ
อ๋อไม่สากลนะคะคือถ้าเราจะข้ามไปมันก็จะมีเรือให้ให้ไปได้อะค่ะก็คือ
เหรอ
เป็นชาวบ้านฝั่งนู้น
วัดมันก็ใกล้ๆชายบ้าน
แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นวัดสวยงามมากเคยไปแล้วค่ะ
เหรอ
จะเป็นบ้านเมืองที่สงบมากแล้วก็จะมีวัดตรงข้ามกันจะมีพระนอนยาวๆอะค่ะอันนี้พูดถึงฝั่งลาวนะคะแต่ถ้าฝั่งเราก็คือจะเป็นแบบก็เป็นวัดเหมือนกันแต่ดีกว่าที่นู่นเยอะบรรยากาศดีสวยงาม
อืม อาหง
อาฮงค่ะแล้วก็อยากให้ไป
ครับอาหงเดี๋ยววันนี้ผมอีกสองสามวันผมต้องไปหาอาหงนะครับเป็นสะดือของแม่น้ำโขงก็เป็นเพิ่งได้ยินครั้งแรกเลยสะดือแม่น้ำโขง
สวยงาม